แฟรนไชส์ Rick and Morty กำลังจะตาย หรือนี่จะเป็นช่วงขาลงของตาหลานคู่นี้หรือเปล่า เสียงพากย์แย่ Rick and Morty ซีซั่นที่ 8 นี้จะกอบกู้หน้าได้หรือเปล่า และอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายที่เป็นดราม่าเกี่ยวกับ Rick and Morty อยู่ คลิปนี้เรามาคุยกันครับ ต้องบอกว่าหลังจาก Rick and Morty ซีซั่นที่ 8 ออกมาประมาณ 5 ตอนนะคลิปนี้ที่อัดอยู่นะครับ มีดราม่าอะไรต่อมีอะไรแบบมากมายเลย และเรตติ้งมันก็ดูตกอย่างไม่น่าเชื่อเลย เพราะปกติถ้าเป็นเรื่อง Rick and Morty เวลามีซีซั่นใหม่ๆออกมานะ มันจะเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงเยอะกว่านี้ครับ และส่วนใหญ่จะเป็นกระแสเชิงบวกด้วย แต่ว่าในช่วงนี้เราจะพบว่าเรื่อง Rick and Morty มีกระแสเชิงลบเยอะมากๆครับ ทั้งจากแฟนๆหน้าเก่าแล้วก็แฟนๆหน้าใหม่ด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่อง Rick and Morty ก็ถือว่าได้ไปต่ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เพราะว่าปกติตั้งแต่จัสตินโรแลนด์แล้วก็แดนฮาร์มอนเขาพูดตั้งแต่แรกๆว่า Rick and Morty จะมีไปเป็นร้อยตอน หรือนับจริงๆก็มีประมาณ 10 ซีซั่นเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ซีซั่นที่ 8 ที่กำลังออนแอร์อยู่เนี่ยเขาก็มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า Rick and Morty ตาหลานของพวกเราจะได้ไปต่ออย่างน้อย 12 ซีซั่นอย่างแน่นอน แต่ทว่าท่ามกลางข่าวดีที่บอกว่า Rick and Morty จะมีอย่างน้อย 12 ซีซั่นเนี่ยมันกลับมีกระแสเชิงลบมากมายเกี่ยวกับ Rick and Morty ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อเรื่องที่มันดูกาวน้อยลง มีความตลกร้ายที่เป็นกลิ่นอายของ Rick and Morty เนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงซีซั่นใหม่ๆ หลังจากซีซั่นที่ 6 7 8 เป็นต้นมา เขาจะมีการปูเรื่องราวแล้วก็ผูกเรื่องแบบเป็นเส้นเรื่องเดียวแบบยาวๆนะครับ เพราะปกติแล้วซีซั่นแรกๆที่เรียกว่าเป็น The Best ของ Rick and Morty เลยนะ ก็คือ 3 ซีซั่นแรกเนี่ยเขาจะเน้นเล่าแบบจบเป็นตอน แล้วก็จะมีผูกเป็นพล็อต A พล็อต B ภายในตอน แต่ว่าตั้งแต่ซีซั่นหลังๆมาเนี่ยดูเขาจะเน้นเรื่องราวที่เป็นองค์ใหญ่มากกว่า เขาก็เลยมีการเล่าเรื่องแบบยาวๆนะครับ แน่นอนว่าทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่แล้วเนอะแล้วก็ยังมีเรื่องผลกระทบของจัสตินโรแลนด์ผู้สร้างที่ถูกไล่ออกไปตั้งแต่ช่วงซีซั่นที่ 6 กำลังออกฉายนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันไม่ได้มีผลขนาดนั้นที่จัสตินไล่ออกใช่ไหม แต่ที่เมืองนอกเนี่ยเขา respect แกมากนะครับทำให้ข่าวที่จัสตินถูกไล่ออกไปเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงกับ Rick and Morty ครับ เพราะว่ามีไม่น้อยเหมือนกันที่เลิกดูเรื่องนี้ เพราะว่าจัสตินไม่ได้เป็นคนลงมือทำเองนั่นแหละ และเชื่อว่าแฟนๆชาวไทยของเราหลายๆคนก็น่าจะสัมผัสได้ว่าตั้งแต่จัสตินออกจากโปรเจกต์นี้ไปเนี่ย Rick and Morty มันไม่ใช่ Rick and Morty ที่เราเคยรู้จักนะ ส่วนตัวเราก็ยังมองว่า ไม่น่าเชื่อว่าพอแกออกไปคนหนึ่งมันทำให้ภาพรวมอะไรต่างๆของตาหลานคู่นี้มันไม่ใช่ Rick and Morty ที่เราเคยรู้จักจริงๆ อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดเนอะแต่ส่วนตัวเราว่ามันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปพอสมควรเลย เรียกว่าตั้งแต่ที่เราอ่านคอมเมนต์ทั้งจากเมืองนอกทั้งจากเมืองไทยมานะครับ มันเป็นเอกฉันท์มากๆเลยว่าทุกคนพูดเหมือนกันเลยนะว่าซีซั่นที่ 1 ซีซั่นที่ 2 ซีซั่นที่ 3 ของ Rick and Morty เนี่ยเป็น the best ที่สุดของรายการนี้แล้ว เพราะว่ามันมีทั้งความกาวความตลกแบบตลกโคตรๆอ่ะคือดูกี่รอบก็ไม่เบื่อ แล้วก็มีตอนที่น่าจดจำมากมายเลย หลายๆคนน่าจะจำกันได้แตงกวาดองริกนั่นเอง พูดกันตามตรงนะครับ ไอ้แตงกวาดองริกที่ว่ากันว่าเป็นตอนที่ดีที่สุดในริกกับมอร์ตี้เนี่ยมันเป็นคำสาปของแฟรนไชส์นี้เลย เพราะว่ามันเป็นทั้งในแง่ดีและก็ทั้งในแง่ร้ายนะครับ แง่ดีคือมันเป็นตอนที่โคตรเทพ เล่าเรื่องก็ดีอะไรต่างๆ มันลงตัวไปหมด ความตลกความเท่ของริก และก็ความอัจฉริยะในการเล่าเรื่องของตัวคนเขียนนะครับ แต่ว่าในความที่มันดีมากๆเนี่ยในแง่ร้ายคือหลังๆ พวกนักเขียนริกกับมอร์ตี้เนี่ยเขาต้องการจะสร้างตอนที่จะเป็น Pickle Rick Number 2 มากจนเกินไปครับทำให้มันขาดเสน่ห์อะไรหลายๆ อย่างไป เพราะว่ากันตามตรงนะมันไม่มีอะไรที่จะมาแทนแตงกวาดองริกได้เลย นอกจากจะสร้างเส้นเรื่องใหม่ที่มันคล้ายๆกัน ซึ่งมันก็ยากอยู่ดีนั่นแหละ ตรงนี้มันก็เลยเป็นเหมือนคำสาปที่ทำให้ริกกับมอร์ตี้ตอนหลังๆ ที่พยายามจะกลายเป็น Pickle Rick มากเกินไปเนี่ย ทุกอย่างมันก็เลยดู drop และผิดที่ผิดทางไปหมดนั่นเอง อันนี้ user คนหนึ่งใน Reddit เขาพูดนะครับ เรามองว่าเออมันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ เขาใช้คำว่าคำสาปได้เลย เออมันก็ดูเป็นคำสาปจริงๆเนาะ ซึ่งหลายๆ ตอนที่พยายามจะทำให้เหมือนแตงกวาดองริกเนี่ย มันก็เลยทำให้ตอนเหล่านั้นมาดูแหม่งๆไปเลย เพราะว่าตำนานมันก็คือตำนานนะเนาะ จะทำให้มันเป็น number two ยังไงมันก็ดูแปลกๆอยู่ดี
แตงกวาดองริก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่รู้มีใครสังเกตเห็นเหมือนกันหรือเปล่า ตั้งแต่ซีซั่นที่ 5 เป็นต้นไปที่มีการเปิดตอนมาเป็นมิสเตอร์นิมบัสเลยเนี่ย แล้วหลังจากนั้นไปยาวๆเลยนะครับริกกับมอร์ตี้ซีซั่น5 6 7 8 เนี่ย ดูเขาจะตัดความ toxic ของตาริกออกไปเยอะมากๆ เพื่อดึงคนกระแสหลักเข้ามานั่นเอง เพราะว่ามันก็มีดราม่าหลายๆ คนพูดถึงริกอยู่เหมือนกันว่าเขานิสัยแย่เกินไปหรือเปล่า แบบทำไมต้องแกล้งหลานขนาดนั้น แล้วก็ทำไมตาริกเนี่ยถึงต้องเป็นคนที่ขวางโลกขนาดนี้ หลังๆมาถ้าใครสังเกตดีๆนะครับเขาจะปรับให้ริกมีความ toxic น้อยลงแบบมากๆ แล้วก็มาขมวดตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ 5 ที่บอกว่าริกนั้นชั่วร้ายขนาดไหนกับหลานของตัวเอง เออ ไอตอนจบของซีซั่นที่ 5 เนี่ย น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ทำให้ริกดูแย่ในสายตาของทุกคน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตัดความ toxic แบบสุดๆของริกเนี่ยออกไปยาวๆเลย จะลดน้อยลงแบบมากๆ ไม่เชื่อทุกคนลองกลับไปดูได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลายๆ คนบอกว่าตั้งแต่หลังซีซั่นที่ 3 ที่นับว่าเป็น The Best เป็นต้นมาเนี่ยเหมือนเรื่องริกกับมอร์ตี้เนี่ยพยายามจะทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่เซาปาร์คอยู่ ก็คือจะมีการเล่าเรื่องแบบยาวๆ แบบต่อเนื่องกันมากขึ้น พอเซาปาร์คตอนแรกก็จะเป็นเรื่องจบในตอนเหมือนกับริกกับมอร์ตี้นั่นแหละ แต่หลังๆเขาจะมีการผูกเนื้อเรื่องแบบยาวๆมากขึ้นเนอะริกกับมอร์ตี้ก็เหมือนจะกลายเป็นแบบนั้นมากขึ้น ซึ่งไอการผูกเรื่องเนี่ยมันดีครับตัวเราก็ชอบ แต่จากที่อ่านๆมากระแสแง่ลบเขาบอกว่าไอการผูกเรื่องแบบนี้มันดูสนุกแล้วก็ต่อเนื่องก็จริงนะ แต่มันดูไร้ชีวิตชีวา ขาดจิตวิญญาณและก็กลิ่นอายของริกกับมอร์ตี้ไปมากๆ เพราะถ้ามันเล่าเป็นตอนๆมันสามารถเล่าจบไปในตัวได้เลย มันจะใส่ความกาว ใส่ความบ้าอะไรลงไปได้แบบหลุดโลกมากๆ แต่พอมันต้องเอามาผูกเรื่องราวกันไปยาวๆเนี่ย มันจะใส่ความกาวลงไป มันก็ต้องนึกถึงอนาคตข้างหน้าว่า เฮ้ย ไอ้ที่เราวางไปเนี่ย มันจะสามารถใช้ได้ไหม แล้วมันจะไปขัดกับอนาคต หรือว่ามันจะทำให้ต่อยอดเรื่องราวได้ยากกว่าเดิมหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นว่าความกาวหายไป แล้วก็เพิ่มความต่อเนื่องขึ้นมาแทน ก็ถือว่าเป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียไปในตัวนะแต่ส่วนตัวเรามองว่าการผูกเรื่องหลักที่คงเส้นเรื่องหลักเอาไว้แบบยาวๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่มันก็ยังหาเวลาจะมาเล่าเรื่องแยกของตัวเองเป็นจบตอนๆได้อยู่เหมือนกันและไอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราว่าไปเนี่ยต้องบอกว่า Rick and Morty 3 ซีซั่นแรกเนี่ยเขาทำมาดีจริงๆครับพอมันทำมาดีมากๆเนี่ยทำให้หลังๆนักเขียนและก็ทีมงานต้องทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อรักษาคุณภาพของเรื่องนี้เอาไว้หรือไม่ก็ทำให้มันดีกว่าเดิมไปเลยซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจว่ามันยากมากๆมันโคตรยากที่สุดละและเรื่องนี้อย่างที่เกริ่นไปจะไม่พูดก็ไม่ได้ครับเรื่องการถูกไล่ออกของจัสตินโรแลนด์มันจะมีข่าวดังที่เป็นดราม่าอยู่เรื่องหนึ่งก็คือจัสตินโรแลนด์เขาถูกอีเก่าอีก่อนฟ้องว่าตัวเองไปทำร้ายร่างกายตอนที่คบกันอยู่ซึ่งเรื่องจริงมันเป็นยังไงเราไม่ขอเจาะลึกนะครับแต่สุดท้ายแล้วจัสตินโรแลนด์ถูกถอดออกจากโปรเจกต์ริกกับมอร์ตี้ที่เขาสร้างมากับมือซึ่งนั่นน่ะมันส่งผลร้ายแรงต่อแฟรนไชส์นี้มากๆครับเพราะว่าซีซั่นที่6จะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่เขาให้เสียงเอาไว้จนกระทั่งมาในซีซั่นที่7จะมีการเปลี่ยนเสียงใหม่ทั้งหมดครับและนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่แฟนๆเขาให้ความสนใจมากๆว่าใครจะมาให้เสียงริกกับมอร์ตี้แทนคนก่อนอย่างจัสตินโรแลนด์ที่เข้าอกเข้าใจตัวละครของเขาเป็นอย่างดีแล้วก็ถึงวันที่ทุกคนรอคอยครับเมื่อซีซั่นที่7ได้ปล่อยออกมาเขาประกาศออกมาว่าแฮร์รี่เบลเดนกับเอียนคาโดนีจะมาให้เสียงริกกับมอร์ตี้แล้วนั่นก็เป็นเรื่องหลักๆเลยที่คนเขากังวลเกี่ยวกับซีซั่นที่7นะครับว่าเสียงพากย์มันจะเป็นยังไงหลังจากเปลี่ยนคนไปซึ่งแม้สุดท้ายแล้วซีซั่นที่7เนี่ยเสียงพากย์ original มันจะออกมาโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ากระแสต่อต้านมันก็เยอะมากๆเพราะหลายๆคนเขารับไม่ได้ที่จัสตินลาออกไปปุ๊บเสียงริกกับมอร์ตี้ที่เป็นจิตวิญญาณดั้งเดิมที่เจ้าตัวสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีความแหม่งๆแล้วก็ไร้ชีวิตชีวาแม้เสียงมันจะเหมือน action อะไรมันจะเหมือนแต่หลายๆอย่างอ่ะ มันไม่เหมือนไงทุกคนเขาติดภาพจำไปแล้วว่ายังไงริกกับมอร์ตี้ก็ต้องจัสตินโรแลนด์แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วความรู้สึกมันก็ต่างไปด้วยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกข้างในของแฟนๆตัวยงเขาอะนะครับและด้วยเนื้อเรื่องที่มันดู drop ลงความกาวน้อยลงจัสตินโรแลนด์ถูกไล่ออกเสียงพากย์ก็เปลี่ยนโทนเรื่องก็ดูจะหลุดธีมหลายๆปัจจัยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ซีซั่นที่7ได้คะแนนจาก Rotten Tomatoes แบบต่ำกว่ามาตรฐานของ Rick and Morty มากๆ ปกติอ่ะ 80-90 ขึ้นแน่นอน แต่ว่าซีซั่นที่ 7 นี้ได้ไปเพียงแค่ 77% เท่านั้น และต้องย้ำว่า 77% เนี่ยมาจากฝั่งนักวิจารณ์นะครับ แต่จากฝั่งคนดูกดไปแค่ 51% เกินครึ่งขึ้นมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้น และนี่ก็บ่งบอกชัดเจนว่าแฟนๆต่างผิดหวังกับซีซั่นที่ 7 ของ Rick and Morty เป็นอย่างมากครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อเนื่องยาวๆไปเลย 8 9 10 11 12 และนั่นเป็นเรื่องที่เราต้องกังวลกันครับ ซึ่งจริงๆส่วนตัวเราเนี่ยมองว่าซีซั่นที่ 7 มันก็ไม่ได้เป็นซีซั่นที่มันอ่อมขนาดนั้นเนอะมีตอนที่น่าจดจำหลายตอนอยู่เหมือนกัน อย่างตอนสปาเกตตี้แล้วก็ตอนจบที่เป็นหลุมแห่งความกลัว 2 ตอนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Rick and Morty ตลอดทั้ง 8 ซีซั่นได้เลยนะครับ แต่อย่างว่าแหละภาพรวมของซีซั่นที่ 7 อ่ะมันก็ดูน่าผิดหวังสำหรับแฟนๆจริงๆ โดยเฉพาะเราก็มองว่าหลายๆตอน มันดูไม่ใช่ริกกับมอร์ตี้จริงๆเนาะอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงเลย และถ้าถามว่าซีซั่นที่ 8 นี้จะมากู้หน้าซีซั่นที่ 7 ได้ไหม ต้องบอกว่าคำวิจารณ์มันออกมาเชิงบวกมากกว่านะครับเพราะตอนนี้ทางฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยมะเขือสดแบบ 100% เลยนะทางฝั่งคนดูก็ออกมาดี เพราะว่าหลังจากผ่านมา 5 ตอนเนี่ยฝั่งคนดูก็ประมาณ 79% ถือว่าน่าพอใจอยู่สำหรับแฟนๆชาวไทยที่เราอ่านคอมเมนต์มาหลายๆคนก็ดูพอใจนะ มันเป็นตอนที่สนุกใช้ได้ทั้ง 5 ตอนเนี่ย แต่ว่าหลายๆคนพูดเหมือนกันหมดว่ากลิ่นอายของริกกับมอร์ตี้ที่คุณเคยมันหายไปครับ ทุกคนจะสังเกตว่าเราพูดคำว่ากลิ่นอายของริกกับมอร์ตี้ในคลิปนี้เยอะมากๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราอยากเน้นย้ำจริงๆ เพราะว่าริกกับมอร์ตี้ตอนนี้เขาจะเน้นเส้นเรื่องหลักมากขึ้นอย่างที่บอกไปนะทำให้ไอ้ความกาวความบ้าที่มันเคยเป็น signature ของเรื่องมันหายไปแบบมากๆเลย พูดง่ายๆ มันเล่นไม่สุดเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าจะไปเน้นเรื่องอื่นแทน ไม่ว่าจะเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความโหดดิบเถื่อนมากขึ้น แต่นั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แฟนๆรุ่นดั้งเดิมเขาต้องการไง แฟนๆรุ่นดั้งเดิมเขาต้องการความกาว ความบ้า ความตลกร้ายที่มันเป็นกลิ่นอายของเรื่องนี้จริงๆเนาะ ก็หวังว่า 5 ตอนหลังของ Rick and Morty ซีซั่นที่ 8 เนี่ยจะมากอบกู้แฟรนไชส์นี้ได้นะครับ ก็ค่อนข้างคาดหวังเยอะเลยทีเดียว แต่ท่ามกลางกระแสแง่ลบนั้นมันก็มีคอมเมนต์ที่ดีๆเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เราไปอ่านมาหลายๆคนก็มองว่า เรื่องราวมันก็ต้องไปต่อเนอะ จะให้มันจำเจอย่างเดิมได้ไง จะให้มันกาว จะให้มันบ้าไปตลอดไม่ได้หรอก มันก็ต้องมีเนื้อเรื่องหลักที่เป็นเส้นตรงกันบ้าง จะได้ทำให้แฟรนไชส์นี้มันไปต่อได้แบบยาวๆ แต่หลายๆคนก็มองว่าเส้นเรื่องหลักมันก็ดี แต่พี่ๆจะไม่มาเล่าแบบจบเป็นตอนๆแบบแต่ก่อนหน่อยเหรอ แบบนั้นน่ะมันจะได้ใส่ไอเดียได้เยอะกว่าเดิม ก็เรียกว่ามีคอมเมนต์ต่างๆนานามากมายที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราไปส่องคอมเมนต์กัน แต่ตอนนี้ขอพูดเรื่องเสียงพากย์ก่อน เรื่องเสียงพากย์เนี่ยเป็นเรื่องหลักๆที่หลายๆคนค่อนข้างกังวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพากย์ original ที่เปลี่ยนคนพากย์ริกกับมอร์ตี้ไปอย่างที่เราบอกนะ ซีซั่นที่ 7 เนี่ยเรียกว่าอะไรๆมันยังไม่ลงตัวทำให้เสียงพากย์ของตัวละครหลักตาหลาเนี่ยดูจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ เราฟังเสียง original ของซีซั่นที่ 7 แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันผิดมาตรฐานไปเยอะเลย พวก action อะไรต่างๆของตาหลาเนี่ยมันยังดูไม่ใช่แจ็คติโรแลนสักเท่าไหร่ แต่ว่าซีซั่นที่ 8 ที่เราดูมา 5 ตอนเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มาตรฐานดูจะสูงกว่าจัสตินเข้าไปแล้วนะครับ ความเห็นส่วนตัวนะ แต่ว่าจากที่ฟังหลายๆคนพูดเรื่องเสียงพากย์ original เนี่ย หลายๆคนก็พูดเหมือนกันนะว่าซีซั่นที่ 8 นี้เขาทำดีขึ้นมามากๆเลย แบบยกระดับจากซีซั่นที่ 7 ขึ้นมาเยอะมาก ดูทรงแล้วรู้เลยว่าเอียนคาร์โดนี่กับแฮร์รี่เบลเดนเนี่ยเขาทำการบ้านมาหนักจริงๆ เพื่อให้แฟนๆพอใจกันนะครับ ตรงนี้ต้องขอชื่นชมจากใจเลย ส่วนเสียงพากย์ไทยเนี่ย ก็พูดยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราเคยพูดไปว่าตอน 1 ตอน 2 เนี่ยเสียงพากย์ของอาเบิมที่พากย์ริกมันดูแหม่งๆชอบกลใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับคือเทพมากๆ ต้องบอกว่าโหดจัดๆคนที่พากย์ริกเนี่ย ยิ่งเฉพาะกับตอนที่ 3 ที่มีการสร้าง New Citadel ขึ้นมา โอ้โห มีตัวละครริกหลายเวอร์ชั่นที่โผล่มาเยอะแยะมากมาย ทำให้อาเบิมต้องทำงานหนักกว่าเดิม และที่เด็ดที่สุดที่ไม่พูดไม่ได้ ริกชาวไร่ที่พูดเหนือด้วยครับ
มาทำอะไรในที่ของฉัน
แล้วก็ยังมีพวกไอริกอ้วนที่พูดติดสำเนียงอะเนาะหลายๆอย่างเนี่ยมันพิสูจน์ความสามารถของนักพากย์คนหนึ่งได้เลยนะและอาเบิมก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆครับส่วนเสียงของมอร์ตี้พี่บอสอภิชิตคนนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเทพเหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็ตัวละครหลักอื่นๆอย่างเจอรี่ที่พี่ตูมาให้เสียงพากย์เนี่ยพี่ตูนี่สุดยอดเลย EP ที่ 4 ที่เปิดตัวเจอรี่ครั้งแรกในซีซั่นที่ 8 เนี่ยต้องบอกว่ามาตรฐานคือสูงลิบลิ่วตัวเจอรี่ยังไงก็ต้องพี่ตูเท่านั้นครับส่วนตัวซัมเมอร์ก็เยี่ยมมากๆและตัวละครสมทบอื่นๆของเสียงพากย์ไทยนะแจ่มสุดๆเลยแหละครับแต่จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่หลายๆคนพูดถึงเยอะเหมือนกันอย่างตัวละครเบสซานเชสที่เปลี่ยนเสียงพากย์ไปตั้งแต่ซีซั่นที่ 7 นั่นแหละครับคือไม่เชิงว่าเสียงพากย์ไทยของเบสเนี่ย มันไม่ดีนะครับคือเขาพากย์ดีเลยส่วนตัวเราก็มองว่าดีแต่ว่าเราที่ดูริกแอนด์มอร์ตี้มาเยอะมากๆตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 ยาวมาจนถึงซีซั่นที่ 6 เนี่ยเราชินกับเสียงเบสเวอร์ชันนั้นไปแล้วพอมาเปลี่ยนใน2ซีซั่นล่าสุดนี้มันก็เลยดูแหม่งๆนิดนึงซึ่งแน่นอนนะเนอะมันมีการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องปรับตัวตามไปด้วยเดี๋ยว EP ที่ 6 เนี่ยรู้กันแน่เพราะว่าจะเป็นตอนของเบสกับสเปซเบสโดยเฉพาะเลยแต่ยังไงเราก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวนักพากย์ไทยของเรื่อง Rick and Morty แล้วก็ผู้กำกับเสียงของเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเรื่องเสียงพากย์ไทยเอาไว้แค่นี้โดยรวมต้องบอกว่าดีแล้วก็มาตรฐานยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับและทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยก็คือภาพรวมที่จะบอกว่าทำไมริกกับมอร์ตี้ถึงตกต่ำขนาดนี้ส่วนช่วงต่อไปนี้นะครับเราไปส่องคอมเมนต์ของแฟนๆชาวไทยกันดูบ้างดีกว่าว่าเขามีความเห็นยังไงเกี่ยวกับริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่ 8 นี้กันบ้างก็มีทั้งในเชิงลบแล้วก็มีในเชิงบวกคอมเมนต์ก็มีปะปนกันไปน่าสนุกดีเหมือนกันครับอย่างอันนี้เขาบอกว่าตอนนี้มันไม่มีกลิ่นอายของริกกับมอร์ตี้อยู่เลยไม่ตลกเลยสักนิดผมอุตส่าห์รอดูเฮ้อแล้วก็มีคนมาตอบว่าตั้งแต่เข้าซีซั่น3มาเนี่ยก็ไม่ได้ตลกทุกตอนเลยนะบางตอนเน้นไปที่เนื้อหามากกว่าอันนี้ก็อย่างที่เราบอกไปเลยหลายๆคนพูดว่า3ซีซั่นแรกมันเป็น the best เนอะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเน้นเนื้อเรื่องมากกว่ามีคนคิดเหมือนเราแล้วน้องอั๋นน้อยบอกว่ามาซีซั่นนี้หลายคนมองว่าไม่สนุกเหมือนซีซั่นก่อนๆแต่เป็นการเขียนเรื่องใหม่บนแนวทางเดิมคนเขียนบทการสื่ออารมณ์มันไม่ง่ายเลยครับผมรอชมเรื่อยๆแล้วก็คนเดิมเขามาตอบว่าส่วนตัวรู้สึกซีซั่นนี้มาตรฐานดีกว่าช่วงซีซั่น6-7 อีกเพราะอันนั้นได้ตอน peak ๆมาแบกก็อย่างว่าเนอะซีซั่น6ซีซั่น7เนี่ย มันมีตอนแบกเยอะมากๆเลยซีซั่น6ตอนแรกเรียกว่าเป็นหนึ่งในตอนที่เราชอบที่สุดเลยก็ว่าได้ส่วนซีซั่น7ก็อย่างที่ว่าไปมีทั้งตอนสปาเกตตี้มีทั้งตอนหลุมแห่งความกลัวส่วนนอกนั้นก็จะตามมาตรฐานของริกกับมอร์ตี้อะเนาะก็ถือว่าตอนเทพๆมาแบกเอาไว้ได้อยู่ไม่รู้มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมว่าเปิดมา2 EP มาตรฐานโคตร drop จัดๆไม่สนุกเลยมีแต่บู๊มุกก็ไม่ลึกพล็อตตื้นมากแต่ยังให้โอกาสรอดู EP ต่อไป คอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่เราอ่านเนี่ยจะเป็นแนวๆนี้ครับบอกว่า ไอตอน 2-3 ตอนแรกเนี่ยมันดูอ่อมแบบมันไม่ใช่ริกกับมอร์ตี้เลยแต่หลายๆคนก็ยังให้โอกาสรอดูอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเราก็มองว่านี่มันเพิ่งจะครึ่งซีซั่นเองแต่หลังจากนี้ดิ6 7 8 9 10มันจะมีอะไรน่าสนใจรออยู่บ้างก็ต้องรอติดตามชมกันเนอะไม่รู้คิดเองหรือเปล่ารู้สึกว่า2ตอนที่ดูมามันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนเหมือนขาดอะไรไปใช่มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างกลิ่นอายของเรื่องนี้นี่ไง ผมคิดว่าซีซั่นนี้ไม่สนุกเท่าซีซั่นเก่าๆแล้วครับไม่มีความเสียดสีตลกๆมีแต่มุกฟืดๆแต่ว่าก็มีคนมาตอบเยอะเหมือนกันว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินเนาะเพราะนี่มันแค่2ตอนเองแล้วณตอนนี้ที่อัดคลิปนี้ก็ผ่านมา5ตอนแล้วก็ถือว่าพอไปได้อยู่ทำไมผมรู้สึกว่ามาดูผิดเรื่องนะ อันนี้ก็อาจจะจริงนะ เรื่องนี้น่าจะหยุดดูเพราะตัวเรื่องมันเน้นมันเกินไปความกาวหายไปแบบหมดเลยหรือเป็นมุกที่มันต้องรู้อะไรมาก่อนผมว่าซีซั่นนี้คนเดิมไม่ได้กำกับแล้วเนื้อเรื่องโคตรบางเลยกาวน้อยไม่ค่อยเหนือจินตนาการตอนนี้ drop แปลกๆตอนนี้หลับรัวๆเลยผมไม่ค่อยชอบ ตอนนี้ไม่สนุกเลยแฮะ ต้องบอกว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมาแนวๆนี้ครับว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันดูแบบเน้นความมันแล้วก็บู๊เน้น visual เน้นภาพสวยๆจนเกินไปแต่ว่าไอความภาพสวยงานภาพที่ยกระดับจากเดิมมามากๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แฟนๆริกกับมอร์ตี้มากเท่ากับความกาวที่เขาเคยมอบให้กับเราในช่วง3ซีซั่นแรกนะครับซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจหัวอกของแฟนตัวยงที่มาชอบเรื่องนี้นะครับเพราะว่าจุดเด่นมันก็คือความกาวความบ้าของตาหลาแล้วก็ไอ setting ของเรื่องที่ มันดูหลุดโลกดูเป็นเรื่องที่ไม่สามารถมีใครที่จะเลียนแบบได้เลยคือเรียกว่าเราสามารถแยกช่องของเรื่องออกมาเป็นหมวดริกกับมอร์ตี้ได้โดยเฉพาะเลยว่า จะทำเรื่องไซไฟเรื่องนึงที่มันน่าสนใจอ่ะก็ทำแบบริกกับมอร์ตี้ดิเราไม่จำเป็นต้องพูดว่าจะทำการ์ตูนกาวๆเรื่องนึงจะทำเรื่องไซไฟที่น่าสนใจเรื่องนึงเราแค่พูดว่าทำแบบริกกับมอร์ตี้เราก็สามารถเข้าใจตรงกันได้เลยว่าอ๋อเราต้องการแนวเรื่องประมาณไหนก็ตามริกกับมอร์ตี้เลยไงหวังว่าทุกคนจะเข้าใจคำนี้กันนะครับก็เรียกว่าค่อนข้างจะเดือดแล้วก็มีดราม่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับซีซั่นที่8นี้เราเนี่ยตามริกกับมอร์ตี้มาเป็น10ปีได้แล้วเราคิดว่าซีซั่นที่8เนี่ยมีดราม่าที่เยอะมากที่สุดตั้งแต่ริกกับมอร์ตี้เคยฉายมาแล้วคือก็ต้องเข้าใจแหละว่าหลายๆอย่างอ่ะมันถาโถมเข้ามาเนอะมันมีดราม่าเข้ามาผสมกันมามากมายทั้งเรื่องเสียงพากย์ทั้งเรื่องตัวผู้สร้างเองทั้งเรื่องเนื้อเรื่องที่มัน drop ไปก็อย่างว่าแหละซีซั่นแรกๆมันทำมาดีเกินแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่8แล้วแล้วก็ยังจะมีไปต่ออีกอย่างน้อย12ซีซั่นทุกอย่างมันก็ต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อยก็ต้องรักษามาตรฐานเดิมๆเอาไว้ ซึ่งมันยากมากๆสำหรับเรื่องที่มันดีอยู่แล้วนะครับ คือมันมีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจ หลายๆคนบอกว่าซีรีส์ที่มันมียาวๆต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนมักจะเลิกดูตั้งแต่ซีซั่น3 จบลงครับ ซึ่งถ้าตามหลักทฤษฎีนี้นะ Rick and Morty อยู่ในข่ายนั้นแบบชัดเจนเลยครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาก็เลิกดูกันไปตั้งแต่ซีซั่นที่3อะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแฟนๆตัวยงก็ยังเยอะแยะอยู่ เราคิดว่าเขาคงจะเก็บ feedback จากใน Reddit จากคอมเมนต์ต่างๆทั่วโลกไปปรับปรุงอีกเยอะแยะมากมายนะครับ และต้องบอกว่านี่เพิ่งซีซั่นที่ 8 กลางซีซั่นเท่านั้น หลังจากนี้ก็คงจะมีอะไรให้เราพูดถึงอีกเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ถ้าจะรีบด่วนสรุปไปเลยว่าริกกับมอร์ตี้กำลังจะตาย หรือริกกับมอร์ตี้อยู่ในช่วงขาลงหรือเปล่า ดูจะยังเร็วเกินไปในตอนนี้นะครับ แต่จากทั้งหมดทั้งมวลที่เราว่ามา คิดว่าหลายๆคนคงจะมีแง่มุมต่างๆ มากมาย ที่อยากจะพูดคุยกันเนาะ มาคุยกันในช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมกล้า Tooney Tunes เนี่ยจะไปอ่านด้วยตัวเองเลย และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก และยังไม่เคยกดติดตาม ฝากติดตามให้พวกเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ